สวัสดีครับ เจอกัน 8 พฤษภานะครับ วันนี้ก็พามาดู ยอดปทุมนะครับ ชุดนี้เสียบ 22 มีนานะครับ ชุดนี้ตอนมาก็ยอดสวยนะครับ แต่ว่าปีมันไม่เต็มนะครับ 22 เดือนนี้ก็จะครบ 2 เดือนนะครับ แต่ว่า ต้นก็ยังได้ประมาณนี้นะครับ ปีก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่เห็นยอดเลยนะครับ แบบนี้ก็ยัง พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่วันนี้ก็ลง ถุงดำ 7x14 นิ้วไปนะครับ 6 ต้นนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะโตเร็วขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าอาจจะอยู่ในถุงเล็กนะครับ ถุงชำ ก็3สายพันธุ์นะครับ อย่างละ2ต้นนะครับ ที่ลงถุงดำ 7x14 นิ้วไปนะครับวันนี้ 2ต้นนี้เป็น โพทองนะครับ ฝั่งนี้เป็น แมงดานะครับ 2ต้นนี้ก็เป็นเหรียญทองนะครับ ตอนลงถุงนะครับ ถุงดำ 7x14 นี้ก็ต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีก็ วันที่ 8 เดือนหน้านะครับ ครบ 1 เดือนนะครับ ว่าการเจริญเติบโตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราย้ายลงถุงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนดินลงถุงก็สูตรเดิมนะครับ หน้าดินนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ แกบขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวหมักนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เอาลง ได้หลายวันแล้วนะครับ ประมาณวันที่2นะครับ ชุดนี้ก็เป็นต้นชำน้ำนะครับ ที่เคยอยู่ในถุง5นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็เอาลงถุง7 คูณ 14 นิ้วแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตอกระทุ่มโคกนะครับ ชุดนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกับ ต้นที่อยู่หลังบ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหางกั้งนะครับ ครับผมเดี๋ยว ถ้าครบ1เดือนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีก1รอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็มาบันทึกไว้นะครับ ว่าวันนี้เอาลงถุงดำ7 คูณ 14 นิ้วไปนะครับ เดี๋ยวมารอดูการเจริญเติบโตนะครับ ว่าเขาจะโตเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอยู่ในถุงเล็กนะครับ ก็ดูแล้วว่ามันโตช้านะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ